Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้นำเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีมีนพยากรณ์ดูดวงช่วง 19 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 66 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรักตัวเลขโชค และมุมต่างๆที่น่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาว มีนปลาว่ายทวนน้ำนั้นนะครับ ตัวคุณนั้นและจิตใจของคุณนั้นนะครับ มุ่งมั่นในการทำงาน ในการทำกิจกรรมที่คุณปรารถนาเนี่ยอย่างแข็งขัน เรียกได้ว่าต้องการการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพบปะคู่ค้า การพบปะตัวแทนต่างๆจำหน่ายต่างๆเนี่ยมันทำให้สมองคุณเนี่ย ล้าและพักผ่อนน้อยลงไปนั่นเองนะครับ ระวังสุขภาพให้มากๆขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ควรจะพักสมองให้มากขึ้น หรือบำรุงสมองให้มากที่สุดนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีและการทำงานการทำกิจกรรมที่ดีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และบางอย่างนะครับที่คุณทำมันไม่สำเร็จ คุณตั้งใจว่านะครับคราวนี้แหละนะครับต้องชนะมันให้จงได้ คุณจะสู้และสู้และสู้ ความเก่งของชาวมีน หรือพรสวรรค์ของชาวมีนนั้นคืออะไรนะครับคำตอบก็คือเรื่องของ การใช้ความสามารถทางวิชาการ บวกกับการประสานงานนะครับ การเข้าถึงนะครับกลุ่มสังคม ลูกน้องที่อยู่ รายล้อมตัวคุณเนี่ยคุณ ใช้มารได้ดี คุณอาจจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมสัมพันธ์ เพื่อทำให้เขาเหล่านั้นนะครับ มาสร้างผลงานและความสำเร็จ และสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยได้อย่างราบรื่นเป็นสำคัญนั่นเองนะครับ อันส่งผลถึงแผนการในอนาคตอันยาวไกลของคุณ มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยอิงทั้งวิชามารวิชาเทพ รวมถึงรู้เท่าทันกลโกงต่างๆ อีกด้วย ความรักของชาวมีนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนั้นนะครับ เป็นช่วงที่คุณมักจะช่วยคุณแฟนของคุณเนี่ยประสานงานกับคน มากหน้าหลายตานะครับ ติดต่อกับคนอื่นเยอะนะครับ ทั้งเรื่องของพวกแรงงาน พวกรากหญ้า คุณต้องมีการทุ่มเท เพื่อวางรากฐานแบบระยะยาวๆเนี่ยเพื่อความสำเร็จที่ดีนั่นเองนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหน้า แต่คุณชอบที่จะอยู่เบื้องหลังนะครับของความสำเร็จของคุณแฟนของคุณมากกว่านั่นเองนะครับ ในความรักเนี่ยที่คุณปรารถนาเนี่ยที่คุณต้องการเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ คุณปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์แบบเขาเรียกว่าวางรากฐานที่แข็งแรง แข็งแกร่งให้กับ ลูกๆหลานๆของตัวคุณนั่นเองนะครับ ในด้านเรื่องของผลประโยชน์ รวมถึงรายได้ต่างๆ และสิ่งที่จำเป็นสำหรับลูกหลานของคุณเป็นปัจจัยหลักอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปนะครับ เรื่องของการเงิน ในมุมการเงินนั้นนะครับหากคุณหาเงิน โดยการอิงใช้วิธีแบบพระเดชนะครับมากกว่าพระคุณเนี่ยมักจะล้มเหลวนะครับไม่ได้ดังเป้าหมายที่วางไว้นะครับ การจะเน้นแบบแผนแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่เก็บค่าคุ้มครองเก็บค่าแผงเก็บค่าเช่าแนวนี้ ไม่ค่อยจะได้ผลแล้วนะครับ ไม่สามารถซื้อใจความสำเร็จได้ดังใจด้วยนะครับการเงินของคุณจะดีเนี่ยคุณก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมมีวิธีการทั้งแบบปกติและวิธีใต้ดินนะครับเช่นหาลูกค้า เรียกได้ว่าผลประโยชน์ ของ กลุ่มลูกค้าเนี่ยต้องมาก่อนนะครับเพื่อดึงลูกค้าของคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับบางครั้งคุณก็ต้องยอม ขาดทุนเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อตีเกราะของคู่แข่งเนี่ยเพื่อจัดการ จุดเด่นของคู่แข่งเนี่ยให้กลายเป็นจุดอ่อนให้จงได้นั่นเองนะครับกลุ่มลูกค้าจะได้มีแนวโน้มมาสู่คุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจต้องมีต้นทุนที่ถูกกว่ามี power ในการขายสินค้าที่ถูกกว่าในช่วงแรกๆนะครับหรือพอๆกันเท่าๆกันกับคู่แข่งของคุณในบริเวณละแวกเดียวกันนั่นเองนะครับยิ่งถ้าได้ถูกกว่าเยอะๆนะครับแบบเยอะๆในเรื่องของการวางสินค้าการขายสินค้าแล้วก็ มันยิ่งส่งผลดี เพียงแต่ว่าจะทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้เข้าถึงและรับรู้ถึงกลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยในประเทศหรือต่างด้าวหรือต่างประเทศเนี่ยได้อย่างไรนั่นเองนะครับล้วนเป็นปัจจัยสำคัญนะครับด้านการสื่อสารออกไปอีกด้วยนะครับนั่นเองนะครับภาษาที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงจริงๆนั้นนะครับมันก็จะทำให้เงินหมุนเวียนในระยะสั้นๆเนี่ยเงินคดีของคุณเนี่ยดีมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องหมดไปกับการลงทุนมากสักหน่อยในประเด็นนี้ ยอมทุ่มทุนในเรื่องของโฆษณาในตัวสินค้าและลดแลกแจกแถมเป็นสำคัญนั่นเองนะครับความสำเร็จด้านการเงินเนี่ยมักวัดกันที่นะครับคุณวิเคราะห์ลูกค้าได้ถูกจริงๆหรือเปล่า ทำอย่างไรจะได้ลูกค้าใหม่ๆและลูกค้าของคนอื่นเนี่ยมาเป็นลูกค้าของคุณแทนนั่นเองนะครับมันอยู่ที่กลิ่นนะครับสมองคุณเนี่ยว่าคุณมองขาดภาพขาดขนาดไหนนั่นเองนะครับเป็นสำคัญอีกด้วยนะครับแต่ว่าโอกาสความสำเร็จเนี่ย ด้านกระแสเงินหมุนเนี่ยมีแนวโน้มดีขึ้นนะครับเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยล้วนเป็นที่ปรึกษาช่วยคุณอย่างเต็มที่เต็มกำลังอีกด้วยนะครับส่วนการเงินนะครับในแบบที่คุณคาดหวังในแบบที่คุณปรารถนานั้นเป็นอย่างไรนะครับคุณปรารถนาอยากได้การเงินแบบเงินสดเข้ามาเยอะๆนะครับ ให้มากสุดเท่าที่จะมากได้นะครับและมีความคล่องตัวแบบสบายๆด้วยหรูหราอู้ฟู่เลยยิ่งดีนะครับแนวโน้มการเงินด้านเงินสดเนี่ยในมือจะต้องเยอะแบบจับต้องได้นะครับประมาณนั้นนะครับเรียกได้ว่าต้องได้ในตามที่คุณต้องการอีกด้วย สภาพคล่องที่คุณปรารถนาเนี่ยอาจจะอยากได้มากกว่าเดิม3เท่าตัวประมาณนี้ มาดูในมุมการงานกันบ้างนะครับ การงานของชาวปลาว่ายทวนน้ำนั้นนะครับ คุณต้องมีการทำการบ้านอย่างเยอะอย่างหนักนะครับทำการวิเคราะห์ลูกค้าและทุ่มกำลังเงินบวกความคิดในการที่จะปรับเปลี่ยนปรับพอร์ตไปสู่ความสำเร็จให้จนได้นั่นเองนะครับ โดยการสร้างความสมดุลในอนาคตที่ดี วางเทรนด์วางกรอบนโยบายแห่งอนาคต วางระบบที่มั่นคง และการประชาสัมพันธ์ที่ทั่วถึงลงตัวเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้ดีและจงได้นั่นเองนะครับ โจทย์ของคุณก็คือทำอย่างไรให้เกิดความมั่นใจ ให้เกิดความมั่นคงด้านธุรกิจของคุณอย่าง เป็นระบบอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ ด้วยกระแสเงินสดที่จ่ายออกไป น้อยกว่ารายรับที่เข้ามาโดยตลอดนั่นเองนะครับ ส่วนการงานนะครับที่ปรารถนา ของคุณนั่นเองนะครับ งานที่คุณอยากได้เนี่ยเป็นแบบไหนคำตอบก็คือคุณอยากได้ งานที่คุณทำหน้าที่เป็นแค่ผู้ช่วย ร่วมด้วยช่วยกันในการวางแผนสู่ระยะเวลายาวนานนั่นเองนะครับ คุณมักชอบที่จะเป็นผู้ช่วยเรื่องของ อยู่เบื้องหลังนะครับในความสำเร็จนะครับมากมายนะครับไม่ชอบที่จะออกหน้าในการพบปะผู้คนสักเท่าไหร่เพราะคุณ อยากอยู่เงียบๆมากกว่า คุณอยากเป็นแนวประเภทแบบคนปิดทองหลังพระของกิจการมากกว่าออกหน้าออกตาอย่างชัดแจ้งชัดเจนกันไปนั่นเอง ในมุมโอกาสโชคลาภและความคาดหวังนะครับของลัคนาและราศีมีนนั้นนะครับ คุณคาดหวังจะยิ่งใหญ่อย่างยาวนาน ด้านกระแส การเงินนะครับ เงินหมุนเวียนได้สั้นๆเนี่ยที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อย่างยั่งยืน เหล่านี้นั้นนะครับคือสิ่งที่คุณต้องการอย่างมากๆนั่นเอง คนในสังคมมักมองคุณอย่างไรคำตอบก็คือ พวกเขามักจะมองชาวมีนว่า เป็นยอดนักสู้ ผู้ซึ่งไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตารอบคอบ อดทน กล้าได้กล้าเสียแม้ผลประโยชน์ต้องแลกมาอย่างยากลำบาก ก็ตามทีนะครับ และยิ่งยากยิ่งท้าทายเพียงใดก็ตามนะครับ คุณจะสู้ไม่ถอยและเอาชนะมันให้ได้นั่นเอง มาดูมุมตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับ ได้เด่นสำหรับลัคนาและราศีมีนในช่วงนี้ก็ได้แก่เลข 3 เลข 5 และเลข 4 นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับลัคนาและราศีมีนพยากรณ์ดูดวงช่วง 19 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 66 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ